เราได้กลับมาเยือนสู่บรรยากาศเดิมๆนะฮะ
ใช่ก็ตอนนี้
ที่เราได้เคยผ่านมา
เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่มูนสตาร์
ถูกต้องครับเนี่ยไม่มีเสียงอะไรแล้วนะฮะมีแต่เสียงหัวใจของพวกเราที่มันดังก้องอยู่ในฮอลล์แห่งนี้ฮะ <laughs> นะครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้ที่ทำให้สิ่งที่เราฝันที่เราตั้งใจเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันกลับมา สู่หัวใจของเราอีกทีหนึ่งนะ
ใช่คิดถึงบรรยากาศอย่างนี้คิดถึงทุกคนมากๆนะคะและที่สำคัญนะคิดถึง3สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ
ครับ
The Star มากๆนะคะสวัสดีพี่ๆทั้ง3คนนะคะ
ต้องกล่าวสวัสดีงามๆทางนี้นะครับผม ผมอยากรับฟังคำคอมเมนต์อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับผม
จะดีเหรอพี่ตูมตาม
<laughs> note
นนว่าให้เขาพักผ่อนก่อนดีไหมอ่ะ
ไม่มันเป็นมงคลแก่ชีวิตพี่
งั้นคอมเมนต์พี่ตูมตามคนเดียวนะคะเดี๋ยวนนไปนั่งพักกินน้ำขิงอยู่ข้างล่างนะคะ
อ่ะ
ไม่ดังด้วยเห็นไหมนะ
อ้าว
หล่อ ดี เสียงเพราะ ใช่เลยอ่ะ โอ้ย
ครับ
ปวดใจ ทำไงดี <laughs> พอใจไหม
ทำไงดีทำไงดีอะฮะ
ทำไงดี
ผมลงไปกอดเดี๋ยวนี้เลยดีกว่าไหม เฮ้ยไม่ได้แล้วอะไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยวนี้เก่งนะ
ยังไงนะฮะ
ตอแหลเก่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เอ้ยมีความสุขแล้ววันนี้
นทอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ
น้อง note พี่เอามาฝาก <laughs> โอเคตอนนี้ฮะเราน้อง note เห็นสังเกตสีเสื้อไหม
อะไรสีม่วงสีฟ้า
ครับ ครับผม
สีขาว
สีแดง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 ขอเสียงหน่อย
สีแดง สีน้ำเงินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็แค่นี้ทำไมหรอ
note เห็นสีเขียวๆไหม เขาจะงอนเลย
ไหน สีเขียวตรงไหนไม่เห็นมีเลยอะ ไหนขอเสียงสีเขียวหน่อยได้ไหมคะ
note
ไม่ได้ยินอ่ะ
เงียบกริบเลยอะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
พร้อมยัง
ไม่ได้ยินอ่ะ ถ้าเกิดนับ1 2 3แบบขอให้แบบฝั่งนู้นได้ยินเลยได้ไหมอะคะ เอาแบบกรีดคอแตกเลยพวกนี้ไม่ต้องมีเสียงแล้วอย่างเงี้ย
เอามานี่เป็นสุดท้ายแล้วนะ เอา1 2 3โอ้ย เอาละเอาละ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องมาแล้ว ขอเชิญพี่ฤทธิ์ครับผม